แล้วก็สถานการณ์น้ำท่วมที่เชียงรายณปัจจุบันนี้ครับซึ่งต้องบอกว่ามีรายงานกันสดๆนะฮะทีมข่าว V6 News ของเราเนี่ย ได้รายงานสถานการณ์มาว่าน้ำสูงเนี่ยณปัจจุบันเนี้ย สูงขึ้นอย่างรวดเร็วคุณผู้ชมฮะ เมื่อเวลาเจ็ดโมงที่ผ่านมาระดับน้ำโขงที่เชียงแสน มีอ่านี่ฮะน้ำโขงที่เชียงแสนครับคุณผู้ชมครับ บอกเลยครับตอนนี้ขึ้นสูงมาก เมื่อวานเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน สามจุดสอง อ่า สามจุดสองหนึ่ง เมตร ซึ่งต่ำกว่าตลิ่งเนี่ยประมาณสี่เมตรฮะ ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชม ไม่ว่าแม่สายโดนแล้วนะฮะตอนนี้มาเชียงแสนแล้วมาแม่จันแล้วนะครับ อีกนิดเดียวครับจะท่วมเอ่อในตัวเมืองในตัวเมืองของเชียงรายแน่นอน ขณะที่ Facebook ครับของนางสาวไทยนะฮะคนสวยตลอดกาลอย่างพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเนี่ย ได้โพสต์ฮะสภาพน้ำท่วม พี่พี่บุ๋มเนี่ยได้ข่าวว่าแกท้องอยู่นะ แต่แกก็ยังลงพื้นที่ฮะ บางคนเป็นห่วงแกนะบางทีไปลงน้ำลงท่านะยังท้องยังไส้อยู่ด้วย โอ้โหแกนี่ลุยจริงๆนะฮะ วันนี้ฮะแกไปเชียงรายครับแกโพสต์สถานการณ์น้ำครับในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งต้องบอกว่าระดับน้ำเนี่ยยังคงเชี่ยวกราดนะฮะ ท่วมสูงอย่างต่อเนื่องประชาชนได้รับความเดือดร้อนหลายหลังคาเรือนขณะที่บางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงเกินกว่าหนึ่งเมตรฮะเกือบถึงชั้นสองฮะคุณผู้ชม และที่สำคัญครับ นอกจากนี้ฮะ ยังมีรายงานจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าสะพานข้ามแม่น้ำแม่น้ำคำ แม่น้ำคำบ้านสามัคคีใหม่เนี่ยในหมู่สิบสามตำบลแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงใหม่อันนี้ขอข้ามจังหวัดนะฮะ ขาดแล้ว น้ำโอ้โหสะพานขาดคุณผู้ชม เนื่องจากฝนตกหนักกระแสน้ำป่าไหลหลากส่งผลให้สะพานขาด รถบรรทุกชนิดต่างๆผ่านไม่ได้ครับ อันนี้ก็คือผลกระทบนะฮะจากภัยน้ำท่วม นอกจากนี้ฮะในพื้นที่ครับ อาหน้าหน้าปากซอยเนี่ยวัดดอยงามที่อำเภอแม่สายเนี่ย ยังเกิดเหตุดินถล่มอีกด้วย นะฮะแต่ยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ครับ ด้านผู้ใช้ Facebook ครับ เอ็มกัญญพัฒน์ฮะได้โพสต์คลิปครับ ระบุความเดือดร้อนฮะของชาวบ้านหมู่แปดฮะหน้าซอยสองครับ สะพานครับอ่า หน้าซอยสองฮะมีน้ำท่วมสูงครับเต็มพื้นที่ชั้นหนึ่งของบ้านแล้วนะฮะ และตอนนี้ครับมีเด็กที่อยู่อาศัยภายในบ้านเนี่ย มีจำนวนหนึ่งฮะ มีคนผู้ใหญ่สี่คนนะฮะเด็กสี่คนสัตว์เลี้ยงอีกสิบสี่ตัวสุนัขอีกสองตัวครับ ซึ่งต้องบอกว่านี่ก็เป็นความทุกข์ร้อนนะฮะ ของสถานการณ์น้ำท่วม คนแม่สายเนี่ย ตอนนี้เดือดร้อนเดือดร้อนเดือดร้อนจริงๆน้ำกำลังขึ้นชั้นสองเพราะว่าขนของย้ายไปชั้นสองหมดแล้ว แล้วที่สำคัญถ้าคุณผู้ชมเคยไปเดินนะเคยไปเดินเดินตลาดแม่สายนะตลาดสันลมจอยเนี่ยนะก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นแหล่งขายผ้า ขายผ้าขายผ้าห่มขายเสื้อผ้าแต่ตอนเนี้ยน้ำเนี่ย เข้ามาหมดแล้ว ผ้าเพื่อที่ขายเนี่ย ต้องใช้คำว่าเจ๊งนะครับคุณผู้ชมฮะ เจ๊งครับ น้ำเลอะโคลนเลอะดินเลอะเป็นดินแดงนะฮะ เสื้อผ้าพังเสียหายหมดครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ ซึ่งต้องบอกคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบ บางคนเนี่ยก็ยังไม่ถูกการช่วยเหลือเนี่ยอย่างปู่แก้วนะครับอายุแปดสิบห้าปี บ้านแกสองชั้นนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวอาคารเนี่ย คิดว่าปลอดภัยแล้วบ้านสองชั้น แต่น้ำกำลังจะท่วมชั้นที่สองครับปู่แก้วก็อยู่กับหลานนะฮะเล่าว่าปู่เนี่ยถูกกระแสน้ำพัดเนี่ยมาจากบ้านนะฮะ อาจติดตรงเต็นท์แดงปกติปู่อยู่คนเดียวโดยก่อนที่จะมาเนี่ยปู่ได้เอารถไปฝากบ้านญาติเรียบร้อยแล้วและหนีน้ำออกมานะฮะจึงมาติดอยู่ที่เต็นท์เนี่ยแหละครับเข้าบ้านไม่ได้นี่ปู่แก้วโดยขนาดนี้ฮะ มีหลายหน่วยงานเริ่มลงพื้นที่ช่วยเหลืออีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ ชาวบ้านที่อำเภอแม่สายนะฮะ ทั้งพี่บุ๋มเอ่ยทั้งใครต่อใครเอ่ยก็รีบเข้ามาช่วยเหลือนะครับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะฮะโดยพี่ไทยนะฮะพี่เอกพันธ์นะครับก็ได้ลงพื้นที่อีกหนึ่งรอบโอ้โห ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ เขาเรียกว่าเทวดาเดินดินนะบุคคลเหล่านี้ไม่ว่าจะ มีพี่บินไปด้วยใช่ไหมฮะมีพี่บินมีพี่เอกชัย
ไม่ใช่พี่บินพี่พี่ท็อปพี่ไทย
อ๋อพี่ท็อปพี่ไทยก็ไปแล้วมีพี่ท็อปพี่ไทยพี่บุ๋มแล้วพี่รุจจะลงไหมฮะ
ไปไป
ไปไปนะ
น้องโบจบรายการเดี๋ยวเราวางแผนกัน
ตาวางแผนอีกแล้วฮะครั้งที่แล้วไปเสนาครับเดี๋ยวครั้งนี้จะไปเชียงรายนะ ฮะ